วันนี้ 1 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมตะพัดทอง อาคารกองประมงต่างประเทศ กรมประมง นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง มอบหมายให้ นายชลธิศักดิ์ ชาวปากน้ำ ผู้อำนวยการกองประมงต่างประเทศ เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ CCAMLR Catch Documentation Scheme (CDS) Workshop โดยเจ้าหน้าที่ของ
The Commission for the Conservation of Antarctic Marine Living Resources.
CCAMLR เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ของกรมประมงในการใช้ระบบการออกเอกสารรับรองการจับสัตว์น้ำสำหรับปลาหิมะ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Catch Documentation Scheme (ECDS) เพื่อให้การส่งออกสินค้าปลาหิมะเป็นไปอย่างถูกต้อง ป้องกันการทำการประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงาน และไร้การควบคุม IUU และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิต สอดคล้องตามมาตรการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของ CCAMLR